หลังจากถูกปล่อยตัวได้รับอิสระงานก็เข้ารัวๆเลยละจ้าสำหรับนักร้องสาวใบเตยสุธีวันที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปรับลุคใหม่ตัดผมสั้นเตรียมเดินสายรับงานอีกครั้งหลังได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวใบเตยก็ได้ไปไลฟ์สดขายของเปิดใจครั้งแรกว่าใบเตยขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตและขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอดในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้ค่ะที่ผ่านมาจะคุยกับครอบครัวตลอดว่าวันหนึ่งถ้าได้ออกมาสู่โลกภายนอกเราก็อยากหยุดพักทุกอย่างเลยเราอยากจะขออยู่กับลูกเพราะณวันนั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดคือการพลัดพรากจากลูกพอได้ออกมาแล้วสิ่งที่ห่วงมากที่สุดคือน้องลุกส์กับเวทมนต์และอยากจะขอโทษทั้งสองคนที่ไม่ได้ช่วยดูแลร่างกายหัวใจและทุกๆอย่างที่ผ่านมาชีวิตใบเตยสามสิบห้าปีเรารับผิดชอบทุกอย่างของครอบครัวมาได้อย่างดีทั้งหมดสิ่งที่ใบเตยเป็นห่วงมากที่สุดในชีวิตคือครอบครัวและลูกค่ะเมื่อสองปีที่แล้วตั้งแต่โควิด สิบเก้า เราเป็นศิลปินเราไม่มีเงินเลยเรามาทองด้วยและเราต้องหาทุกอย่างที่ทำให้เรามีกำลังมีเงินมีทุกอย่างเพื่อให้เราได้เลี้ยงลูกในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของโลกเราเลยรู้สึกว่าสิ่งที่แย่มากๆเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวในระยะหนึ่งกังวลทุกอย่างว่าลูกจะอยู่อย่างไรค่ะพอมารู้ข่าวว่าแฟนน้องเสียชีวิตวันนั้นคือรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นในสามเดือนแรกมีแค่วิญญาณเลยที่หล่อเลี้ยงและหล่อหลอมให้เราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันทุกคนในตอนนั้นพูดตลอดนึกถึงหน้าลูกไว้นะแม่ใบเตยนึกถึงหน้าลูกไว้นะอย่าเป็นอะไรไปเด็ดขาดห้ามคิดอะไรที่แย่ๆคิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้พอเราเห็นน้องมาเยี่ยมตลอดเราต้องสู้คนข้างน้องสู้แค่ไหนพี่เตยต้องสู้มากกว่าเขาให้มากที่สุดเพื่อวันนี้ค่ะ